โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวรับห้องแข่งนะครับอย่าง Biron นั่นเองนะครับเนื่องจาก Biron เนี่ยตอนนี้ในแข่งเนี่ยถ้าเราดูกันมาถึงช่วงวันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า Biron เนี่ยถูกหยิบมาใช้บ่อยมากนะครับวันนี้ดอยก็จะมาแนะนำกันให้ฟังว่าทำไม Biron เนี่ยมันถึงหยิบมาใช้ในแข่งได้ แล้วทำไมมันถึงน่าใช้กว่าตัวอื่นๆยังไงนะครับวันนี้ไปชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Biron นะครับตัวรับห้องแข่งนะครับไปรับชมกันเลยมาครับดอยก็จะมาอธิบายกันว่าทำไมตัวของ Biron เนี่ยถึงเอามาใช้ในงานแข่งกันนะครับเป็นประจำมากขึ้นเนาะเนื่องจากมันเป็น global ban pick นะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจกันเรื่องนี้กันก่อน ก็สำหรับ Biron นะครับเป็นตัวที่มี skill 2 ที่ทำให้เปิด fight ได้ค่อนข้างเร็วเนาะ damage ของ Biron เนี่ยถ้าเกิดลองทุบดูใน1 combo เนี่ยก็จะแรงพอที่จะเกือบ solo queue คนหนึ่งได้นะอีกฝั่งจะเหลือเลือดปิ่มๆนะถ้าเกิดเรา combo คนเดียวแต่ว่าในแข่งเนี่ยเราเล่นกันเป็นทีมเนาะเพราะงั้นการที่มันแค่ flick เปิดเฉยๆเนี่ยทุบ carry สักเลือดครึ่งหลอดได้เนี่ยมันก็เพียงพอสำหรับการจะเปิด fight ให้เพื่อนเนี่ยตาม damage มาได้แล้วนะเพราะงั้นก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่เปิด damage ได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับด้วยการสองเข้าไปนะครับ flick ทุบนะครับตึกตึกตูมนะแค่นี้ก็เกือบตายละอ่ะซึ่งอีกข้อหนึ่งที่ Biron มาทำได้คือมันเปิดง่ายถูกปะแต่อีกข้อหนึ่งก็คือตัวของ Biron เนี่ยมันสร้างโล่ง่ายครับแล้วก็ให้ดูที่ cooldown ของ ultimate ของ Biron ครับ cooldown น้อยมากนะครับอันนี้ต้นเกมไม่ออกลด cooldown เลย12 วิเท่านั้นทำให้เวลาที่มัน stack เต็มเนี่ยมันวิ่งเข้ามามันทุบ creep แป๊บเดียวมันก็เคลียร์ creep ได้นะครับได้โล่เยอะ trade fight ได้บ่อยนะครับมันก็แบบตู้มาเคลียร์ creep ได้ไหมเคลียร์ creep ได้อีกแล้วคือโล่มันเยอะมากครับหนามากทำให้จังหวะมันจะเคลียร์ creep เข้า fight ค้ำ fight อะไรเงี้ยมันก็ดูทำได้ง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนมากใน role ของ Biron เนี่ยมันคล้ายๆกับฉีนะครับคล้ายๆลิงคล้ายๆเรียวมะแต่ Biron เนี่ยมันอึดกว่านะครับเพราะงั้นเวลามันไม่รู้จะทำอะไรมันก็เดินไปเดินมาเปิด ulti ก็ slow ได้แล้วนะครับต้นเกมอาจจะวงไม่ใหญ่มากแต่ late game วงใหญ่มากนะครับทำให้เวลามันเข้า team fight เนี่ยมันจ่าย damage ได้ค่อนข้างง่ายเนาะบวกกับอย่างที่ดอยบอกไปท่า2มันล็อกเป้านะถ้าเกิดมันแบบในแข่งเนี่ยจริงๆมันต้องการแค่จับตัว core เขาให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น carry เขา mage เขาป่าเขาเนี่ยถ้าจับตัว core เขาได้เนี่ยมันก็จบแล้วนะครับในแข่งมันต้องการแค่นั้นซึ่งตัว Biron เป็นตัวที่ดอยมองว่ามันจับได้ค่อนข้างชัวร์ระดับหนึ่งเลยก็คือแบบถ้ามันมี flick เนี่ย flick ถึงตัวในจังหวะที่เขาเผลอนิดนึงเนี่ยตายเลยเดี๋ยวดอยทำให้ดูนะครับ combo มันง่ายๆแค่นี้นะครับ2 flick 1นะครับ ulti นะ แค่คือตายละคือมันแรงมาก combo นี้คือแรงแรงชิบหายไปนะครับซึ่งมัน auto มันเล็งเป้าได้ด้วยนะถึงแม้ว่าบางทีท่า2มันจะว่าวบ้างแต่คือโดยรวมแล้วเนี่ยไอ้ท่านี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกครั้งที่ Biron มี flick เนี่ยไอ้ carry แล้วก็ mage เขาก็ต้องระวังนิดนึงก็คือแบบเขาอยู่ในระยะเงี้ยคือ2 flick ทุบเลยก็คือโดนแน่นะเพราะงั้นถ้าเกิดจะตี Biron เนี่ยต้องระวังดีๆเลยว่าเขาใช้ skill ไปครบแค่ไหนอะไรเงี้ยดอยมองว่าในระดับงานแข่งหรือระดับที่เล่นเป็นทีมเนี่ยตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับบวกกับจังหวะแค่เคลียร์ creep มันก็ใช้งานง่ายเนาะ ก็แนะนำ combo นี้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับแค่ใช้ท่านี้เป็นดอยมาว่าคุณก็เล่น Biron ได้ดีมากขึ้นแล้วนะครับก็คือท่านี้แหละ แต่จริงๆมันก็ถ้าให้ไวสุดน่าจะเป็น2แล้วก็ทุบ ulti แล้วก็ค่อย1นะเขาจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะ cancel ได้ดีกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าใดๆคือต้องเก็บ stack ก่อนนะครับแล้วก็คอมโบที่เราแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราใช้ท่าหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มี stack เนี่ยมันจะเก็บ stack ได้เยอะนะเพราะงั้นพยายามใช้ท่าหนึ่งให้โดนเยอะๆตอนไม่มี stack เนาะเป็นการเติม stack ตัวนี้เวลาเล่นเนี่ยบังคับมากนะครับให้มี stack เกิน2ตลอดเวลานะจะให้ดีเนี่ยควรมี3ด้วยซ้ำนะครับเพื่อให้มันคอมโบได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะแบบประมาณนี้ครับ ตึกๆหนึ่งถ้าหนึ่งหลายๆตัวเนี่ยก็แบบเดียว stack เต็มแล้วก็ตีต่อ2-3ทีก็ครบแล้วนะครับประมาณนี้ไปดูดีกว่าว่าสำหรับไบรอนเนี่ยมันควรจะเล่นประมาณไหนถึงจะใช้งานได้ดีนะเพราะปกติเนี่ยดอยไม่ค่อยให้ rank ไบรอนเท่าไหร่นะครับไปรับชมกันเลย richmanshop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับเงินคืนเป็น Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนมีเกมชนะให้เลือกเติมมากมายทั้งบนเว็บและบน LINE เติมคูปองบนเว็บเข้าไวไม่เกิน5 นาทีที่ richmanshop นะครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาโชว์ตัวรับห้องแข่งเนี่ย ไบรอนคุง เจอกับวีโร่ปะวีโร่ ว่าเราเก็บ stack ก่อนแล้วน่าจะสู้ได้นะ
First blood.
เก็บ stack ไปก่อนเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โขกไม่ได้วะ เหงาอยู่ เขาหายไปไหนวะ ป่าเขาน่าจะใกล้ออกปะลอยถอยมาเนี่ย เดี๋ยวตูเลนมายิง กดอีโมจิใส่ด้วยมาช่วย <laughs> วิธีการตรวจ ตูเลนไม่โผล่
An enemy has been defeated.
ตูเลนหาย
รวมตัว
ไม่โผล่ด้วย
Dragon and Slayer have appeared. Dragon has been defeated.
รวมตัว
เกือบแตก
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Double kill. An ally has been defeated.
<laughs> เรียบร้อยแล้วปะเนี่ย อุ้ยเอาโดน
Have been defeated.
เอาเพื่อน โดนออร่า โดนออร่ากระทืบมันนิดนึงโอ้เสียดาย
ถูกโจมตี
เมื่อกี้อุตส่าห์คำนวณถูกอะ แต่ว่า
ถอย
ลืมคำนวณ passive มันว่ะ เฮ้ยคาได้ KFC เลยว่ะของแท้ว่ะ KFC ปลอมแน่นอนเลย
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
อะไรวะฝั่งนู้น
An enemy has been defeated.
ตัว passive ตั้งแต่เริ่มเป็น passive ของ ulti ครับเวลา skill แล้วมันจะกระทืบเท้าได้ stack ก็3เท้า3ครั้งไม่ได้แรงมากหรอกอารมณ์เหมือนเกาะไฟแหละแต่ก็มันก็มี damage อยู่บ้างจะบอกมันไม่มี damage ก็ไม่ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. You have been
skill 2ยังไม่พร้อม ระวัง Dark Slayer ให้ที
หยาบเลย
Your tower has been destroyed.
ก็เสียงมันไม่ flick เราเลยต้องเอาลด cooldown flick มาไง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มันใช้บ่อยจริงๆแหละ
Enemy ultimate. Ultimate.
แม้ข้าจะทำอะไรโง่ๆแต่ข้าก็ไม่อยากอยู่เฉยๆเพราะการเป็นคนโง่
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
You have defeated an enemy.
An enemy has been defeated.
เล่น DPS ผมว่าตัวผมน่าดีกว่า ยังไม่ใช้ฟิกนะ เก็บฟิกไว้ก่อน ถ้าเกิดมันไม่ได้น่าใช้ตลอดก็ไม่น่าใช้
ข้าจะทำอะไรโง่ๆข้าก็ไม่อยากอยู่เฉย
รวมตัว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Shut down. You have defeated an enemy.
โชคชะตาหวนคืน
บางทีเราสอนทุบลมไป <laughs> เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ตัวนี้มีนะเราว่า อุ้ยเกือบตาย
ข้ามขอบเขตระหว่างชีวิต
เอ๊
An ally has been defeated. Double kill.
หายตัว
หาย เอ้าเหี้ยมันวิ่งไปเช็คตรงนู้นได้ไงวะ
สวัสดีครับ
Ally has been defeated.
What?
Legendary.
มันรู้มากเกินว่ะ
Legendary.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
ผมฟิกทุบน่าจะตายนะ ไฮยาเตะ
Your team has destroyed a tower.
ลองหาจังหวะ ลอยไปเลยเหรอไฮยาเตะอยู่ขึ้นบน
ถอย
เขาไม่หลุด position เลยวะ
ระวัง Abyssal Dragon
เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
<laughs>
Ultimate. Legendary. Double kill.
ตัดที่แล้วปะเนี่ย
รวมตัวระวังพุ่มไม้ด้วย รวมตัว
เรียบร้อย
Onslaught.
นั่นแหละครับท่านผู้
Your team has destroyed a tower.
ชม ปิกเกอร์เดี๋ยวรู้เรื่องอะ เราว่าถ้าดูผ่านๆมันก็เหมือนฉี่นะครับจังหวะเข้ามาแบบตุ้ม แบบเข้าไฟแล้วรู้เลย ได้ไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ต้องใจเย็นนิดนึง <laughs> ไม่คือมันต้องแบบรอจังหวะที่ใช่จริงๆนะพอถึงจังหวะนั้นก็คือเข้าเลยลูกเต็มที่ all in ให้ปลุกไป26คน ถ้าไม่นับตัวแรกที่เอาตายนี่ก็โอเคอยู่ <laughs> ครับก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการแนะนำตัวรับห้องแข่งในวันนี้อย่าง Biron นะก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่าช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวฮอตฮิตหนึ่งตัวเลยที่หยิบมาใช้บ่อยมากๆนะครับสำหรับ Biron ก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่าถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเป็นทีมอยากจะกด rank 5จริงๆ Biron มันก็ไม่ใช่ดาร์ฟที่แย่นะมันใช้งานได้นะครับจุดเด่นของ Biron ดอยมองว่ามันจับตัวที่พลิ้วๆได้ง่ายด้วยการ flick ทุบให้โดนนะครับที่ส่วนใหญ่ทุบโดนส่วนใหญ่มันก็ตายคาทุบแล้วแบบเอเลนดอร์โดนทุบอะไรเงี้ยก็เจ๊งแล้วชุดเดียวความยากของมันเนี่ยก็คือ flick ทุบให้โดนนะครับแค่นั้นจริงๆนะพอทุบโดนเข้าพร้อมเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ระเบิดไฟได้หมดนะเพราะด้วยความที่มันแรงมากแล้วมันก็อึดมากนะตอนที่มันทุบโดนไปแล้วนะครับเพราะอยู่กลางไฟแล้วอีกฝั่งก็ต้องแบบรีบวิ่งหนีอีกมันก็เลยเล่นค่อนข้างง่ายเนาะแต่นั่นแหละครับตัวมันจะยากหรือง่ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าเราเข้าถูกจังหวะไหมนะครับแล้วก็เข้าถูกมุมไหมด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแนะนำนะครับครับกันในชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนคลิปต่อนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน